สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องตึกตักมักจก ห่างหายไปนานครับ วันนี้วันที่ 9 ของ เดือน มกราคม 2565 นะครับโอ้ยโทษทีครับติดติดขัดขัด วันนี้มาดู ถมที่ครับ ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ ก็เลยเอาน้ำมันมาส่งรถ อันนี้คือ ไปกรุงเทพจะเป็นรถส่งบะหมี่ครับกลับมาก็จะเป็นรถ ส่งน้ำมันครับ ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ ต้นปีครับจะยุ่งๆหน่อย ซานี่ SY 200C ครับ ตักดินใส่ FTR 240ลอกนาครับ โอ้ย ดินสวยมากเลยครับ ดินสวยมากเลย ไปแล้วครับ อันนี้คือวายสายโหดครับ นี่คือ อะไรเนาะเนี่ยเนาะ ขอโทษนะครับ อีซูซูผม <laughs> อีซูซู115นะครับ อันนี้คนขับก็คือคุณบุญศรีสัตตูนะครับ ของซานี่ SY 204 เพิ่งจะได้200 นิดๆครับ200นิดๆชั่วโมง กำลังเริ่มต้นปี อากาศร้อนแต่เช้าเลยครับ แต่ช่วงกลางคืน ดึกๆหน่อยก็เย็นๆอยู่โอเคอยู่ อ้าว ลืมนับตัก ท่านผู้ชม อันนี้อยู่บ้านดอนลีนะครับ บ้านดอนลี ตำบลหนองแก้วอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินวันที่15นะครับ ผมจะย้ายไปที่สระแก้ว ไปดูงานมาแล้ว ก็ตั้งแต่ ผมไปกรุงเทพตั้งแต่นู่นตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะเพิ่งกลับมา ยุ่งครับ วิ่งไปวิ่งมา บ่อยๆก็เหนื่อย ก็เลยปล่อยให้เขาดูแลทางนี้เลย ก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับเริ่มจะมีนิดหน่อย รอยถลอก ก็ทำงานก็อย่างนี้แหละครับ ดังกึดกึดกึดบางที มันเศร้าดังไปพี่โล
อะไรเท่านั้น
มันกึดกึดกึดเนี่ยนะ
โอ้ โซ่มันสิขัดกันนะที่แรกมันหนาบ่ล่ะบัดนี้มันก็ดีแน่แล้ว
อ๋อ ดีแล้วบ่
หากันไปหากันมามันบ่ค่อย
มันไม่ผลบ่
มันบ่ค่อยดังมันใหม่
เออ
มันดังก็สร้างหัว ดังก็สร้าง
อ๋อ
ดังจุดจุดนั่น
อืม
นี่แม่คอมันนี่แม่
พอมันสลักมันถอยถึงเขาจะไหน
คอมัน คอมันอยู่ที่ห่างกันมายามเราเลี้ยวนะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ดังข้างเดียว โอ้ดังข้างเดียวข้างเดียว
เออ
แต่ว่ามันดังเอ๊ะปั่น
โรลเลอร์ 7ตัวแคเรีย2
ได้ก็ดังคือเก่าเอ๊ะมันเป็นหยังวะมาเบิ่งคักๆโซ่มันห่างกัน
เออ
เหลี่ยมมันห่างกัน
ถ้าได้ซื้อกันวะ
บ่เหลี่ยมมันห่างกันจังซี่แม่นี่แม่นี่แม่จังซี่แม่
อ๋อ
เวลาเขาแล่นไปมันสิก็นี่มันห่างกันเห็นบ่มันก็
อืม
มันใหม่มันก็ห่างกัน แค่เราย่างไปมันก็
ตอนวิเคราะห์ ผมก็ไม่รู้นะครับ เครื่องเนาะ เครื่องมันเข้าไปในแผงเนาะ
ฮะ
แต่ขณะดับเครื่องมันลดลงบ่
ล้น
อ๋อ
เพราะว่ายางมา
ตอนนั้นเขาออกก็เทียบไปเหรอ
เท่าไหร่
มันมีโต๊ะดักฝุ่นบ่ กองไหม
ตัวนี้มันดูดฝุ่นมันเหลือ
อ๋อ มันลงมาหนีเลยบ่
มันเอาลงมานี่
ลูกมันบ่มีกองแก้วบ่
บ่
อ๋อ
นี่
ในวันมีกองแก้ว
มันก็ปิดสายเลยนะนั่นไง
ว่า
มันจะเป็นของอากาศ มันควันอยู่ไง
อ๋อ
มีคนอยู่ขวางกับลง
ประหยัดดีครับรุ่นนี้ครับ พอใช้งานดี เครื่องยนต์อะไรอีกเนาะผมก็ลืม <laughs> ขอโทษนะครับ ผมรู้เฉพาะนี่แหละ <laughs> XY 200C นี่แหละ ก็อย่าว่ากันนะครับ ทำสนุกสนุกครับผม อากาศร้อนมากเลยแต่เช้า นี่ครับ ลอกนาแถวนี้เป็นนาดินทรายครับดินแต่ดินสวยมากเลยครับ ไปถมที่นี่โอ้ยเจ๋วเลย สุดยอดเลย เดี๋ยวผมจะไปดูอยู่ จะไปดูตรงที่ลงอยู่ อีกประมาณ2 วัน 2 วันน่าจะเสร็จอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวก็จะได้เช็ครถ ก็จะได้ไป ย้าย ไปลองดูที่สระแก้ว แต่แถวนู้นมันราคาดีครับ รถดำวิ่งเที่ยวละ350ผมไปดูมาแล้ว แต่อยู่บ้านเรามัน100 กว่าบาท ไม่เกิน200นี่ครับ เจ้าแก่นคูนนะครับคันนี้ อันนี้คือ โชเฟอร์เราคือ พี่สมัยสังบรครับ บังฝุ่นไปแล้ว ข้างซ้ายนะ เราจะเอาทำใหม่อยู่ บังฝุ่นข้างซ้ายไม่มีครับ วิ่งใกล้ๆครับน่าจะประมาณ500 เมตรวะเนี่ย ประมาณนี้แหละ อันนี้คือวายสายโหดครับนี่คือวายสายนั่นไง ถ้าไม่มีเสียงนี้คงไม่ใช่วายสายโหดครับ เนี่ยดูโฉมหน้านะครับ ยิงแค่แก๊กแซกนะครับนี่คือโฉมหน้าของวายสายโหดนะครับ ไม่สนใครจะว่าอะไรนะครับ ไปแล้วครับ ว่าไง ฮะ
ฝากกดติดตามช่องตึ๊กตั๊กมักจกด้วยนะครับผม
ดีมาก ระวังให้ดีระวังให้ดี โอ้ยนายเด้ ก็ใช้แต่ได้คุ้มค่ามากครับ ไม่ว่าจะเจออะไรกดอย่างเดียวครับเจอหมาก็ยังกดครับ <laughs> เจอหมาแมลงวันแมลงสาบกดทั้งนั้นครับ ขอให้ได้ยินเสียง ครับ บอกว่าน้ำมันเหลือเยอะอยู่ประมาณเลยครึ่งถัง น่าจะประมาณพักเที่ยงเติมน้ำมัน โอ้ย ร้อนพี่เอ้ยร้อนหลายพี่น้องเลย เฮ้ยอีกหน่อยเราจะไปดูที่ลงครับ มาแล้วครับ อันนี้เมื่อก่อนเป็นรถกระบะธรรมดาเอาไปเพิ่งไปต่อดัมมาครับเนี่ย115 เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะไปดูที่ลงกันครับ เดี๋ยวตามไปดูที่ลงกันดีกว่า หนึ่งตัก สอง สาม น่าจะประมาณ4ตัก เพราะว่า ราคานี้ครับ ราคานี้คิดว่าน่าจะไม่ถึง200มั้ง สี่ตักจริงๆ 4ตัก ก็ถือว่าเยอะนะครับ กุ้งกีมัน 0.9 ครับ มาแล้วมาสายโหดมาอีกแล้ว หนึ่ง ยังรอทีมงานอีกคันหนึ่งครับยังทำดำไม่เสร็จครับ ฟูโซ่195เฮ้ยไม่ใช่165ฟูโซ่ของ น้องชายญาติกันนี่แหละ3ตัก สี่ตัก โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูที่ลง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วย ที่เงียบไปนาน ยุ่งครับยุ่งทำงาน คนเดียววิ่งไปวิ่งมาก็เลยเหนื่อยหน่อยครับ ไม่หน่อยหรอกเหนื่อยมากเลยแหละ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ